เพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกัน ผูกสัมพันธ์ประสานไมตรี เจอกันเรายิ้มให้กัน ผูกสัมพันธ์ประสานไมตรี มือซ้ายนั้นยกขึ้นมา มือขวายกประกบตาม ก้มหัวให้สวยงาม แล้วเอ่ยคำว่าสวัสดี ผู้ชาย สวัสดีครับ ผู้หญิง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อวานนี้เราเรียนรู้เรื่องอะไรกันไป เด็กๆจำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ เอ๊ะ แล้ววันนี้ล่ะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกัน เด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆอยากรู้ เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
วันนี้นะคะ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอค่ะ วิธีการปฏิบัติตนในการข้ามทางม้าลายค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
Kids Channel.
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ดูคลิปวิดีโอการปฏิบัติตนในการข้ามทางม้าลายไปแล้ว เด็กๆก็จะได้เห็นการข้ามถนนอย่างผิดวิธีและถูกวิธีกันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็จะได้เห็นผู้ชายเสื้อส้มนั้นข้ามถนนโดยไม่ใช้ทางม้าลาย และไม่สังเกตไฟจราจร ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนได้นะคะเด็กๆ ในการข้ามถนนอย่างถูกวิธีนะคะ เด็กๆต้องข้ามถนนทางทางม้าลาย และสังเกตไฟจราจรนะคะ ทั้งไฟจราจรทางรถยนต์ และไฟจราจรทางคนเดินนะคะ เด็กๆ ถ้าไฟจราจรทางรถยนต์เป็นสีแดง คือให้รถหยุดนั่นเองค่ะ และไฟจราจรของคนเดินนะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีเขียว เด็กๆก็สามารถที่จะเดินข้ามทางม้าลาย ข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะ วันนี้ครูเอิญจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะ เอ๊ะครูเอิญจะพาเด็กๆไปทำอะไรนะ ตามครูเอิญมาดูเลยค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ กระดาษสี สีเมจิก และก็กรรไกรค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาวาดรูปมือกันค่ะ ทาไปกับกระดาษเลยค่ะ แล้วก็วาดตามรอยมือเราเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะตัดนิ้วกลางออกนะคะ เรามาเริ่มตัดกันเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ มือของครูเอิญ แล้วก็ตัดนิ้วกลางออกเลยค่ะ นี่เราก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็พับนิ้วโป้และนิ้วก้อยเข้าหากันค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นแขนของกระต่ายนั่นเอง วาดรูปตาค่ะ เติมจมูก อ่า เติมหนวดค่ะเด็กๆ ครูเอิญจะเปลี่ยนเป็นเมจิกสีแดงนะคะ เพื่อที่จะวาดเป็นปาก แล้วก็วาดหูนั่นเองค่ะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ หรือเด็กๆจะไม่ทำรูปกระต่ายก็ได้ค่ะ เด็กๆสามารถทำเป็นรูปอื่นก็ได้นะ นี่ครูเอิญเติมผมให้น้องกระต่ายด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ กระต่ายของครูเอิญนี่มีมือด้วย น่ารักใช่ไหมล่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้ครูเอิญดูในไลน์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเอิญและพี่กระต่ายไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย